นี่ค่ะทุกคนโหยกกันมาอีกแล้วนะคะ นี่กระจกเข้าใหม่เวฟ125บอกเลยการโคตรคุ้มนะคะ ราคา 65 บาทเท่านั้นนะพี่นี่ งานกระจกดำเดิมนะคะ ลูกค้างานก้านดำนะคะ พี่ๆงานแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าราคาเพียงแค่ 65 บาท ร้านอื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ร้านหนูขาย 65 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ใครสนใจอยากได้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าด่วนๆได้เลยก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าโปรนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ร้านอื่น 150 180 ร้านหนูขาย 65 บาท ได้เป็นงานแพ็กเกจกล่องแบบนี้อย่างดีแบบนี้นะคะ ใครสนใจอยากได้รีบจิ้มมาด่วนๆได้เลยนะคะ พี่ๆนี่ มีทั้งเวฟ100แล้วก็เวฟ125นะคะ นี่นะนี่ อันนี้ของเวฟ100นะคะ ลูกค้า แล้วก็เวฟ125ใครขับเวฟ100กับเวฟ125นะคะ อยากได้งานตะกร้าดีเอ้ยงานกระจกดีๆนะ ลูกค้า จิ้มได้เลยด่วนๆตอนนี้นะคะ พี่ๆ65 บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบกดมาได้เลยค่ะ สินค้าพร้อมจะส่งค่ะ